แฟนทอมทำอะไรให้เราบ้าง
โอ๊ยพูดได้เหรอคะ
ไม่ใช่สิไม่ได้พูดเรื่องนั้นดิ
<laughs> เขา
เฮ้ยไม่ได้อยากรู้เรื่องบนบนที่นอนแต่
เออ โอเคพี่ เราไม่สบายเราเป็นอะไรเราปวดหัวเราทำงานหนักอะไรเขาก็จะดูแลทุกอย่าง
เวลาเราอยู่ใกล้ๆแฟนทอมเนี่ยเราเหมือนเราเรามีผู้ชายไหม
ดีกว่าตรงที่เขาว่าเนี่ยเข้าใจเรา
เขาบอกว่าแอลเนี่ยชอบมูเหรอ
ไม่เคยทำเลยพี่ตั๊กนิดนึงหนูก็ไม่ทำนิดเดียวไม่ทำพี่
ฮะ
นี่อีก
อันนี้คืออะไร ไม่แล้วแอลไปยกที่ไหนแล้วคนเขาไม่ถามเหรอว่ามือไปเลอะอะไรมา
เราก็ต้องเก็บ <laughs> ถ่ายละครก็ต้องเก็บมือเก็บไม้พี่
โอ้นี่ตรงนี้ก็มีนี่นี่ตรงนี้ก็มีมีหมดเลย
ใช่ พูดพี่แต่ความรู้สึกเราไงคนนี้สักน้ำมันเราก็มองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมแต่สักสีโอสักสักเสืออย่างเงี้ยสวยนะ แล้วก็มีเสือนะพี่ ได้ลาบ
ตอนนี้มีเสือเหรอ
มี
วาย
<laughs> พี่ทักเราเบาๆวาย
เฮ้ยเสืออยู่ข้างหลังเลยเหรอจริงๆแล้วรุ่นผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยนะถ้าเราจะดึงหน้าเนี่ยเรามีหย่อนไว้นิดๆก็สวยดีนะ อย่าให้มัน
ตามอายุตึงขึงมันสะดึงใช่ไหมพี่ใช
ขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะเนี่ยพี่ก็มีพี่ก็พรุ่งนี้พี่จะไปแล้วเนี่ย
่ใช่ ตามอายุ
คุยกับแอลเนี่ย
<laughs>
มยุราหาเรื่องเมา